เรือมาท่านผู้ชมเรือมาโอ้ยตับโสพลนัมเบอร์1ด้วย ว้าว ดีใจดีใจซูมไม่ได้อีกโอ้ ดึงเรือโป๊ะเบามา4ลำนะคะตับโสพลนัมเบอร์1กิ่งสวยๆมาเลย สี่เรือโป๊ะสองเรือโป๊ะลำแรกสองลำแรกขนาดใหญ่มาก ลุงบอกแล้วว่าเรือโป๊ะมันมีหลายขนาด ลำที่สอง ใหญ่ลำที่สามเล็กลงมาหน่อยลำที่สี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยโอ้ บึมบัมบึมบัม เพียงเกาะเรือขาวมาเลยท่านผู้ชม <laughs> เรือออกทะเลสิเกาะ ขาวมาเลย ส่งท้ายด้วยตับโสพลนัมเบอร์7นะคะ ฝีมือของพี่กัปตันนะคะเรือเข้ากลางแม่น้ำอย่างสวยๆโน่นก็มีน้องหมาอยู่บนเรือด้วย น้องหมาเห็นไหมคะ เรือตรงท้ายแบบสบายๆไม่ต้องทำอะไรมาก เพราะว่าเรือโป๊ะอยู่กลางแม่น้ำแบบสวยๆฝีมือพี่กัปตันนะคะ อ๋อ นะ ไม่ต้องทำอะไรมากดู ชวบเลย
ไม่มีรถคันนี้อีกแล้วอ่ะ
อันนี้ไว้บังคับหางลูกไม่ให้หางสะบัด
ฮะ
ไม่ให้หางอันนี้มันสะบัด แค่บังคับหางไว้